If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray! If you're happy and you know it, shout hooray, hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray! If you're happy and you know it, do all three. Hooray! If you're happy and you know it, do all three. Hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, do all three. Hooray!
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนในหน่วยอะไร สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าความปลอดภัยคืออะไร ความปลอดภัยนะคะ ก็คือการป้องกันอวัยวะต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานั่นเอง และในวันนี้คุณครูเจนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นในชีวิตประจำวันกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ เมื่อมือของเราสกปรก เราสามารถไปหยิบสิ่งของมารับประทานได้หรือไม่ และหลังจากเด็กๆเข้าห้องน้ำแล้ว เด็กๆควรที่จะทำอะไรคะ และในวันนี้คุณครูเจนจะพาเด็กๆมาหาคำตอบกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูเจนก็มีเพลงปลอดภัยไว้ก่อน มาฝากเด็กๆกันค่ะ
จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ
รู้การรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นในกิจวัตรประจำวัน ความสะอาดเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพดี การดูแลความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และของใช้ เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เนื่องจากในชีวิตประจำวัน ทั้งอยู่ที่บ้าน และที่โรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆ ร่างกาย เสื้อผ้า ของใช้ จะสัมผัสกับสิ่งสกปรก ฝุ่นละออง หรือเชื้อโรคต่างๆ เด็กๆ จึงควรทำความสะอาดร่างกาย อาบน้ำให้สะอาดทุกวัน และก่อนที่จะรับประทานอาหารในทุกๆ ครั้ง เด็กๆ ควรที่จะล้างมือให้สะอาด การล้างมือมีกี่ขั้นตอนกันนะ เด็กๆ พอจะจำได้หรือเปล่า การล้างมือมีทั้งหมด 7 ขั้นตอนค่ะเด็กๆ และนอกจากนั้นนะคะ ควรทำความสะอาดในห้องนอนทุกๆวัน จัดเก็บของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบ เปลี่ยนผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนเป็นประจำ เก็บกวาด และทำความสะอาดพื้น โดยการถูพื้นอย่างสม่ำเสมอ และในช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้เด็กๆ ต้องหมั่นรักษาความสะอาดภายในบ้าน เพื่อให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสค่ะ สิ่งที่สำคัญเด็กๆ จะต้องทำความสะอาดและจัดเก็บของใช้ภายในบ้านให้เป็นระเบียบ เพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษ หรือพาหะของโรคค่ะ และนอกจากนั้นเด็กๆ ควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่อับชื้น และเหมาะสมตามสภาพอากาศ เช่น อากาศร้อนให้ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้เหมาะสม ส่วนอากาศหนาวให้ใส่เสื้อผ้าที่หนาๆเพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกายค่ะ สุดท้ายคือการอ่านหรือเขียนหนังสือในที่สว่างเพียงพอ เป็นการดูแลรักษาดวงตาให้ปลอดภัย การอ่านหนังสือหรือว่าการทำการบ้าน ไม่ควรอ่านหรือทำขณะที่กำลังอยู่บนรถด้วยนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆ ก็จบกันไปเลยนะคะสำหรับการรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นในชีวิตประจำวัน ต่อไปก่อนที่เด็กๆจะทำอะไร อย่าลืมรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นกันนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ คุณครูเจนก็มีงานมอบหมายให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆวาดรูประบายสีรูปมือของเราค่ะ และจากนั้นที่เด็กระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้ตัดด้วยกรรไกรนะคะ เด็กๆระวังกรรไกรด้วยนะคะ จะทำให้บาดมือเราได้นะคะ เมื่อเด็กๆตัดแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูเจนในไลน์ห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย